มันจะอยู่ที่จิตใจเรามากขึ้นมากขึ้น แม้แต่ใน ครอบครัวในชุมชน เราก็ต้อง เห็นได้ไม่ยากเหมือนกันว่า บรรยากาศสิ่งแวดล้อม มันก็มีมันก็มีผลที่เราปฏิเสธไม่ได้ ถ้าอยู่ใน ชุมชนที่ ขาดความปลอดภัยทั้งร่างกายและทรัพย์สมบัติ หรือที่มีการ ความรุนแรงการเบียดเบียนซึ่งกันและกันมาก หรือว่าอยู่ในละแวกที่มีการค้ายาเสพติดหรือว่า เด็กวัยรุ่นถือมีดถืออาวุธ เราก็ต้องเป็นห่วง ห่วง ชีวิตตัวเองชีวิตลูกหลานแน่นอน นั้น ไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาจะสอนว่าอย่าเป็นห่วงเลยอย่าเป็นห่วงเรื่องลูกเรื่องหลานเลย ปล่อยวาง ถ้าคิดอย่าคิดมาก เวลาเป็นห่วง ลูกหลานเนี่ยเข้าห้องพระไปนั่งสมาธิปล่อยวางอะไรๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เกิดแล้วก็ต้องตาย พุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นครูบา Ajahn ไม่ได้สอนอย่างนั้น สอนสอนว่าทำยังไงก็ต้อง บริหารชุมชนอย่างไร ถึงทุกคนก็รู้สึกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ยุติธรรม ที่คนสามารถ เชื่อ มั่นใน คุณธรรม ในความยุติธรรม ของฝ่ายบริหารได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องค่อยๆพัฒนา ถ้าเรารู้สึกว่าทุกองค์กรทุก สถาบันเสียหมด มันก็มี มันก็มีผล มากมาย ก็ทำให้ ผู้มี ผู้ผู้ไม่ค่อยมีกำลังใจ แล้วรู้สึกท้อแท้ใจได้มาก นั้นในการ ปฏิบัติธรรม เราต้องให้ความสำคัญทั้งสองด้าน การปฏิบัติไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แล้วการที่อย่ามีคนกล่าวหาว่า ผู้ปฏิบัติธรรม เห็นแก่ตัว เอาแต่ตัวรอดอย่างเดียว จริงๆแล้ว อาตมาว่าความคิดเห็นอย่างนี้ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในในเมืองพุทธฮะ เพราะเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดจากความคิดเพี้ยวเผินมาก แล้ว แล้วก็จะพูดตรงๆมันก็เป็นการปล่อยไก่ฮะพูดอย่างนี้ฮะ ก็แสดงว่าคนนี้ไม่ พูดตรงๆไม่รู้เรื่องพุทธศาสนาเลย เอาง่ายๆเอาเอาเรื่องกุศลอกุศล กุศล หรือว่ากุศลธรรมสิ่งที่ดีอกุศลธรรมสิ่งที่ไม่ดีพูดง่ายๆมีบ่อยที่ว่าคนเริ่มต้น ตั้งใจจะทำความดี เสียสละเพื่อส่วนรวม เพื่อสถาบันเพื่อประเทศชาติ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวดีไหมอย่างนี้ มันก็น่าชมเหมือนกันใช่ไหม สังคมก็ต้องการคนแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันที่เราเห็นบ่อยก็คือ คนที่เข้าใจว่าความดีก็คือไม่ทำอะไรให้กับตัวเองเลยให้แต่คนอื่นอย่างเดียวให้ให้ให้แบบพระโพธิสัตว์ ขาดปัญญา ในเรื่อง จิตใจตัวเอง ในเรื่องของกุศลธรรมอกุศลธรรม นานๆเข้า หนึ่งก็ เหน็ดเหนื่อย ก็เจอ ความ ไม่ยุติธรรมเจอความกลั่นแกล้ง เจอความ คอร์รัปชันต่างๆเหนื่อยเหนื่อยใจ ทำงานหนักไม่มีเวลาส่วนตัวก็ <coughs> ก็เป็นไม่นานก็เครียด เครียดแล้วก็มักจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ บ่อยๆสุขภาพกายก็เสื่อม เพราะความเครียดทางใจ กับสุขภาพร่างกายก็มีผลสำคัญ มีผลต่อกันและกันชัดเจน นี่ก็คือความทุกข์ของคนที่ตั้งใจจะสร้างประโยชน์ส่วนรวม แต่ว่าขาด การปฏิบัติธรรมขาดการพัฒนาตัวเองด้านใน นอกจากนั้นแล้วผมไม่รู้เท่าทันตัวกุศลธรรมอกุศลธรรมไม่มีวิชา ในการป้องกันอกุศลธรรม ไม่มีวิชาในการรักษาดูแล กุศลธรรม บางทีกุศลธรรมก็ค่อยๆลดน้อยลง อกุศลธรรมค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ตัวเจ้าตัวไม่รู้สึกตัวเลย ก็จะปลอบใจจะหลอกตัวเองด้วยอุดมการณ์ ที่ มีไว้ตั้งแต่เริ่มทำงาน จริงๆแล้วก็กลายเป็นว่า ยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็น ต้องสู้เพื่อทฤษฎีความคิดเห็นของตัวเองทำให้การทำงานภายในองค์กร ไม่ค่อย มีประสิทธิภาพ ทะเลาะกันเถียงกันอยู่ตลอดเวลาจะดึงงบประมาณไปทางนี้จะดึงไปทางโน้น กลายเป็นว่า <coughs> กลายเป็นเรื่องของทิฏฐิมานะเรื่องของอัตตาเรื่องของศักดิ์ศรี บางทีก็ ทำงานประสบความสำเร็จก็มีคนชื่นชม ให้รางวัลให้นั่นให้นี่หลง หลงก็มีชื่อเสียงก็มีหลงอำนาจ คือ อำนาจนี่มันเป็นยาเสพติดที่มีพิษแรงมาก การที่สามารถสั่งให้ทำอย่างนี้เขาทำทันที มันเป็นสิ่งที่ คนเมากันมากนะชอบกันมาก นั้นถ้ารับผิดชอบใน องค์กรสถาบันไหนก็ตาม ถ้าเริ่มมีอำนาจเหนือชีวิตของคนอื่นนะต้อง ระวังให้มาก ต้องตั้งสติให้มากเพราะอันตรายแล้ว ในผู้ที่ทำงานเริ่มต้นเนี่ยตั้งใจทำงาน แต่ไม่ไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักกิเลสตัวเองถือว่าเราเป็นคนดี อันตราย กุศลธรรมเปลี่ยนเป็นอกุศลธรรมได้ คนที่เริ่มต้นได้ดีมากๆนานๆเข้าชักไม่รู้จะดีหรือไม่ดีฮะบางทีครับ ข้อเสียมากกว่าข้อดีได้ซ้ำไป ในในทางตรงข้ามบางคนเริ่มต้นนะ จิตใจไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อย อ่าเป็นกุศลเท่าไหร่ อย่างเช่นบางคนเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ก็เป็นแค่แฟชั่น ก็มี ครับมีอาจจะมีเจตนาที่ไม่ค่อยจะเป็นสมาธิที่เท่าไหร่ แต่พอเข้าไป ฝึกตัวเองจริงๆแล้วโอ้มันก็ดีอกุศลธรรมก็เปลี่ยนเป็นกุศล อันนี้ก็มีตัวอย่างมากเหมือนกัน แต่ถ้าเรา ถ้าเราถือว่า ผู้ที่ จะสร้างประโยชน์ ต่อสังคม ต้อง สร้างอย่างสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย เหตุปัจจัยอะไรที่จะ ได้รักษาคุณภาพของการทำงาน รักษาเจตนาดั้งเดิมของการทำงาน ป้องกันไม่ให้ความดีเสื่อม ไปได้ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่ฝึก สติให้รู้ตัวให้รู้อารมณ์อารมณ์เกิดขึ้นก็รู้โอ้นี่ก็ อารมณ์เศร้าหมองต้องระวังนะ โอ้นี้ชักจะยินดีกับคำสรรเสริญเขาแล้วโอ้นี้ชักจะ ทุกข์ชักจะชักจะ น้อยใจ กับการตำหนิของเขาแล้ว มีสติก็คือมี Ajahn คอยสอนอยู่ตลอดเวลา คอยตักเตือนตลอดเวลา ทั้งการแบ่งเวลา เรื่องการนั่งสมาธิเดินจงกรม เป็นการแบ่งเวลาให้รู้จักตัวเอง มากขึ้น ไม่ใช่รู้จักตัวเองในในในทางทฤษฎีแต่ประสบการณ์ตรง แล้วก็ ที่ควรจะทราบด้วยก็คือคือว่าการรู้จักตัวเอง คือการรู้จัก ธรรมชาติของมนุษย์ พร้อมไปด้วย เหมือนกับเราเป็นหนูทดลอง เราเห็นความอิจฉาพยาบาท เกิดขึ้นในจิตใจ สิ่งที่ หรือว่าความ <coughs> ความเขินความละอายความอะไร คือเหตุที่ทำให้เกิดอารมณ์นั้น ก็เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ แต่ตัวอารมณ์ที่เกิดขึ้น เป็นของสาธารณะทั่วไป ความอิจฉาจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา มันเป็นความอิจฉาของมนุษย์ ผู้เป็นปุถุชน ศึกษา รู้เท่าทันความอิจฉาที่เกิดขึ้นในจิตใจทำให้เรามีปัญญา เข้าใจความอิจฉาของมนุษย์ได้ นั้นเราก็เข้าไปอยู่ใน ในสังคม เราก็พร้อมที่จะรับรู้ต่อความอิจฉา เจอความอิจฉาแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา พอมาดูความอิจฉาในจิตใจของตัวเองที่ไม่เข้าท่าเลยฮะไม่ตั้งใจจะอิจฉาไม่อยากจะอิจฉาใคร แต่มันมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น พอเรา พอเราเห็นว่าแม้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย ไม่รู้มันเกิดได้อย่างไงมันมันมันไม่ดีเลยฮะ รู้รู้แต่ว่ายังไม่สามารถปล่อยวางได้ จากนั้นเราควรจะอนุมานควรจะคิดต่อไปว่า เราเป็นยังไงคนอื่นก็คงเป็นอย่างนั้น เวลาเราเจอคนอิจฉาเราแล้วก็คิดลึกๆนี่เขาคงคงไม่ใช่เขาตั้งใจอิจฉามันก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยเหมือนความอิจฉาที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา กิเลสทุกข้อที่เราจะคิดอย่างนั้นได้ ความความคิดเอาใจเขาใส่ใจเรา ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญยิ่งในการสร้างสัง